สวัสดีจ้า น้องปรามมาแล้ว ไปใส่มา ไปสอนกุ้งบ่ไปสอนกุ้งกับ ไปสอนกุ้งกับปู แต่ว่าปูลงไปเฮ็ดทานแหละจ้ะ ลงไปเบิ่งทานเพิ่นใส่มาเบิ่งกุ้ง น้องปาล์มสอนมา อันนี้คือเลือกเลือกได้แล้วป้าตัวใหญ่อยู่ดิ ตายแน่บ่ตายแน่ เอาไว้ แต่ว่ากลัวเขาเสียไว้หอดแรงมันก็จะว่าตายเบิดบ่
เฮาก็สิก้อยเลยนี่แหล้วทอดกินแหล้ว
บางแน่พี่น้องตัวใหญ่นะ
ขั่วอยู่บ่ ปลามันกินสดอยู่บ่
บ่
ปลาบ่กินสดมันขั่ว
ก้อยตำไปจังซั่นน่ะ
มันกินอยู่บ่ขั่วกินขั่วอยู่บ่ บ่ค่อยกินนะ
ขั่ว อันนี้กระปูน้อยเพื่อจะเลือกอันใส่ถุงไว้ ตำหุ่งนะพี่น้องเนี่ยตัวน้อยๆโอ้ปูเอปิ
ตายแล้วติดมือเออเออ ตังไม่เอาลูกมันกินไม่ได้ครับ
ที่แรกว่าจะดองก็เลยว่า ไม่ต้องดองมาดอกพ่อพ่อดีกินน้ำตำบักหุ่ง
กินกับมะฮุ่ง
โอ๊ยโอ๊ยกระเด็นออกแล้วไปเอาไปแช่ตู้เย็นเลยไปเลือกแล้วก็เลย
เอาใส่อันนั้นแล้วเอาใส่อันนั้นอันนี้ถังถังน้ำแข็งไว้มันจั่งบ่ตาย
โอ๊ยรุดละ มันจะกระเด็นออกเบิดน่ะเลยเพื่อน
เราก็ใส่อันนั้นแล้วครับเอาใส่ตองไว้คือเก่า เอาใส่ตองคือเก่าล่ะ ห่อตองแหมคือจั่งบ้านเราห่อแหม ห่อใบกุงกันแหม เขาบ่ได้ว่าสิใส่
อาหารกระมังใส่
เออกะละมังก็ได้
นั่นเด้อ
จักอันเห็นอีแม่ไม่ได้แล้วไหนสินั่นบักตังมันสิกินเพิ่นตังมันกินกุ้งเพิ่น
โอ้ยกระปูไปหมดแล้ว
โอ๊ย
มามัดปาก มามัดปากถุงเนาะกระปูไตออกยุ่งยังยุ่งยังอยู่บัดนี้
ไม่ใช่ป่ะล่ะ
แล่นลงข้างล่างอยู่บัดตัวนึง
เอาตัง
ไปเถอะ
ซื้อหัวหอมถุงละห้าร้อยกินกุ้งบ่
นี่ไง นี่ไงเอ้า
กราบในความ
มัดแม่มัดแม่ไปอีกแล้วนะ
เนี่ย
เอาซานมไม่กินนะ
ว่า แซ่บแซ่บเก็บว่าไป
ชานม
เพิ่นฮะ ใหญ่มากอย่ามานะสู้นะสู้สู้นะเออสู้สู้นะ สู้แง่แง่ สู้นะเออเท่าเท่าสู้ได้เท่า
อืม
จะฝากไปครับ
อย่าเฮ้ยกินเหรอ
บ่ดราม่าเด้อจ้าเด้ออันที่ทายพยาธิแล้ว เพิ่นอยากลองของ
กินเบิร์ดมีตัง
อันซื้อหัวอาหารถุงจักบาทลูกห้าร้อยครับ กินยังลูกกินกุ้งเต้นครับ
เอาไปแช่ไว้ทักก้อยมันจะบ่สุด
ไปก้อยเลยบ่กินว่าเขาเฮ็ดเขาเฮ็ดสู้กิน
มีเครื่องบ่ล่ะ
บ่มีสีหอมบ่ บ่มีสีหอม
กินอยูจิ้มกับเขา
หึ ดึงเข่าแล้วเฮาบ่มี
เอาเดี๋ยวปูมาล่ะ
พ่ออาบน้ำเลยบ่
พ่อก้อยกุ้งนี่พ่อ
เอาก้อยกุ้งบ่ แกที่พ่อไปสอนมาว่าหันนะที่ว่าว่าต่ำนะ
มีไหม
ที่ก้อยเอาเนาะ
มันรู้ตัวไง
เออตัวงามอยู่แล้วเนาะ
มาเลือกแล้วก็มีแต่ตัวงาม
อันบักตังกิน บักตังกินกุ้ง
แล้วมันกินได้
แนวมันหมักเนาะ
ไปหาหุ้งมาตำกินกับกระปูน้อย
อ๋ออ้วนเขารู้แล้วว่าทำไมลูกถึงกินกุ้ง นางชอบกุ้งอยู่แล้วเขาลืม เขามีเหี่ยวผมได้แต่ว่ามีอย่างควายควายนั่น
น้อย
อืม
เนี่ย เนี่ยตัวยังไง
อืม
เขาก็ว่าอยู่ไปยังลูกก็กินกุ้งมันหมักกุ้ง
เยี่ยงกระปูนี่
ในใส่
ปูน้อย
แต่บักฮุ่งบอกเขา
เออตำ
บักพริกบ่มีบักฮุ่งกับบ่มีพอ
สิไปเจ้าไปตลาดยามเลย
สิเอาไปตลาดนี่แล้วไปซื้อของ
มีตัง
ซื้อหอมมาให้อันนี้
มีตัง
นี่ไงอ้วน ไปทำ
นี่ เออเอามาเอามาใส่ถุงเอามาใส่
ไปหันกล้องออกไป
เอาก็เอาใส่ไปเลยเอาใส่ทั้งอันนี้ไหม
แต่เขาแยกกันมันซัด
เออนั่นล่ะ
อยู่ผู้ใดบ้าคือมาฉลาด
ส่วนเพื่อนกะรอให้ดินแห้งมันบ่พอ ฮะ
ต้นไหนพ่อ ทำต้นอีกสิ เอาเราให้เขาผมไม่อยาก
เออเคลียร์ออกไปเดี๋ยวนึง คือยังบ่ทันแห้งอยู่นี่ เนื้อแห้งแล้วก็ยังเป็นเปียกๆอยู่ อืม อันนี้ก็สิได้สิเพราะว่าถมเกินเนาะพี่น้องก็สิได้ขวดออกให้เห็นหัวเสานี่ก็สิ รอดินแห้งให้เห็นหัวเสาประมาณจังซี่พี่น้อง ดินแห้งกะ เทตีนบัดนี้จ้ะ เดี๋ยวตัวใดอันบ่เห็นหัวเสาสิแค่สิมาขวดออกเนาะ จังซี่น่าจะได้ น่าจะได้เอาดินลงอีกมั้งพี่น้องเพราะว่ามันมันเลยหัวเสา ว่าสิลงไปทายปีใหม่น้องน้องปีใหม่ยังไม่ได้ลงไปทายอยู่ ปีใหม่ มกราได้ปีใหม่ น้องปีใหม่ หัวหน่อยหัวแดง ทุกคนพี่น้องบรรยากาศยามแลงใกล้ค่ำแล้ว โอ้ยมีสองชิ้นหนึ่งไอ้แคทกับอีแม่กินคนละชิ้น
มันน้องมันน้อยแหม อยู่กรุงเทพน้องบักใหญ่หนึ่งเนาะ อยู่กรุงเทพน้องยังไง
กินนี่ยังนะ
กินเค
เค เอฟ ซี
เค เอฟ ซี ก่อยหอยเข้ากันเข้ากัน
ก้อยหอย
เออนี่ ลืมบอกอันปลาที่ไปไล่มาเมื่อวานให้ทอดแล้วแล้วจ้าเด้อพี่
ไป
เหลืออยู่คนโอ๊ย
ไปแล้วบ่
นั่นเงี้ย ไม่เป็นวิญญาณล่ะ
ก็จะสลับไปไล่มาเลยอะสิบตัวก็ได้แล้วแรงแล้ว
แซ่บเด้อหมูสับทอดหมูสับ
แต่ว่าถอดทานเนาะจะคันเผาใส่เกลือก็แซ่บเลยว่าไปไล่ไปเลยดอกตอนแรกนี่มันล่มหมด
เมื่อวานอุตส่าห์บอกหลานติฟ้ามดังไฟไว้นะเด้อจ้าติ
ไล่เซตมืด
บัดผู้อาขึ้นมาเอ้าบ่เผาที่เพิ่นบ่เมื่อ
<laughs>
หนาว
มันมืดก่อน โอเคจ้า คลิปนี้เราก็สิขอฝากกันไว้ส่ำนี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีจ้า